สวัสดีครับ โค้ชเบนนะครับจาก Epic Legends Football Academy วันนี้โค้ชก็จะมาแนะนำแบบฝึก Coordination ซึ่งเป็นการพัฒนาการเคลื่อนไหวของร่างกายอย่างถูกวิธีนะครับ มันเป็นองค์ประกอบหนึ่งของการเสริมสร้างพัฒนาทักษะในการเล่นฟุตบอลนะครับ ให้กับน้องๆในช่วงที่เรากักตัวอยู่บ้านในสถานการณ์โควิด -19 วันนี้นะครับ ก็โค้ชมีทั้งหมด 4 แบบฝึกที่จะมานำเสนอในวันนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าแต่ละแบบฝึกเป็นยังไง แล้วลองทำตามกันดูนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 4 แบบฝึก Coordination ที่โค้ชเอามานำเสนอในวันนี้ น้องๆก็ลองเอาไปทำตามดูนะครับ ในช่วงที่เรากักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ อุปกรณ์ก็หาได้ไม่ยากนะครับ อุปกรณ์ที่สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้หาได้จากในบ้านแล้วก็ใช้พื้นที่ไม่เยอะ ยังไงก็ลองฝึกตามดูแล้วก็ส่งการบ้านมาให้โค้ชดูด้วยนะครับ ทางเพจ Facebook ของ Epic Legends Football Academy กันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ